สนุกไหมคะ เอาทำไมหนูเล่นน้ำคนเดียวล่ะ เอากระโดดลงน้ำคนเดียวเฉยเลย น้องยูมิอ่ะ ฮะน้องยูมิกระโดดลงน้ำคนเดียวเลยเหรอ เอ้ย เก่งจังเลย แม่หวานเข้าไปเล่นกับน้องเร็ว แม่หวานไปเล่นเป็นเพื่อนน้องเร็ว เดี๋ยวแม่ไปเล่นด้วยนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เล่นน้ำเป็นเพื่อน โอ้ยนอนแช่น้ำเป็นเพื่อน สะอ่อนแท้เนาะลูกข่อยแหม สะอ่อนลูกข่อยแท้เนาะคือเก่งแท้เนาะกระโดดเล่นน้ำเอง โอ้ยกระโดดลงไปแช่น้ำเอง เป็นตาสะอ่อนแท้เนาะคือเก่งแท้เนาะน้องยูมิเดี๋ยวแม่ไปด้วย ต้อง เจ๊หวานเล่นน้ำครับ ร้อนครับ ร้อนครับ พี่มนินเล่นน้ำครับ พี่มนินกระตักจริงจา หวานเย็นสบาย
ให้แฟนนะ พามาอยู่บ้าน
ใคร
เมื่อกี้
คือใคร
แฟนของตุ๊ดคนนั้นนะ
อ๋อเคยกันแล้วไง ก็เขาเขาชอบหมาเขาก็เลี้ยงหมาเหมือนกัน
อืม
เขาบอกโหพี่สุดยอดพี่เลี้ยงได้ไง
ก็คนนี้เพิ่งเพิ่งมาอยู่ไงพามาอยู่บ้าน
ก็ดีก็น่ารักดี
อืม
ช่วยกันทำมาหากินอะไรก็ดีทั้งนั้นแหละ
อืม
ดูเจ๊หวานปะดูเจ๊หวานดิ
อืมผมชอบหวานอ่ะ
เออแช่สบายเขาล่ะ นางเงือกน้อย นางเงือกน้อย <laughs> สบาย มุนินไม่ชอบหรอ มันมันร้อนไงลูกก็แม่ก็ช่วยไง จะได้เอาน้ำไปรดน้ำต้นไม้ได้ เนาะ เย็นสบาย เย็นสบายชาวนา ร้อนร้อนร้อนถ่ายคลิปหน่อยเอาผ้าขนหนูเนี่ยเนี่ยเนี่ยผ้าขนหนูเช็ด อ่า เจ๊หวานเขาเขาอยากจะเล่นอยู่ของเขาอยู่ไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องยุ่งเขาเล่นของเขาอยู่ จะขึ้นแล้วเหรอ เจ๊หวานจะขึ้นแล้วยัง
นะตะจะลงไหม
ป้ามันจะขึ้นแล้ว มันไม่เอาละ มันแช่นานมากเลยเนี่ยมันร้อนมัน เอาไปไปไปให้ป้าเช็ดตัวอะไรให้ให้เรียบร้อยเอาเดี๋ยวแม่จะไปหาข้าว ทำไส้กรอกให้ลูกค้า bye bye เล่นเสร็จแล้วจะได้ป้าจะได้เอาน้ำล้างรดน้ำต้นมงต้นไม้อะไร นี่พี่โดด้วยนะ เช็ดให้ทุกคนเลยแล้วก็ปล่อยเข้าไปทางนี้นะ
นะคะฉันอยากรู้ว่าชาเนี่ย
แน่แนว
ถามฉันจะได้ตอบ
แน่แนว ไปไปเรียงแถวกันเช็ดไม่ก็ปล่อยเข้าทางนี้ไปเลย ไป ร้อนร้อน